สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมดเวลาสวย ชาวราศีสิงห์ เปิดดวงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีสิงห์จะได้หายใจหายคอสักทีนึงค่ะ เพราะชีวิตในช่วงครึ่งปีแรกหนักหนาสาหัสมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเยอะแล้วก็เหนื่อยจนทำให้รู้สึกหมดไฟได้ แต่ช่วงครึ่งปีหลังนี้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วค่ะ ความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหา ทำให้เริ่มกลับมามีแพชชั่นในการทำงานมากขึ้น โดยเฉพาะความสำเร็จที่จะเข้ามาหาจะไม่ได้เข้ามาแบบฟรีๆค่ะ ต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเอง ถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหามากขึ้น ก็อย่าลืมรีบคว้าไว้ให้ได้นะคะ ของแบบนี้เรียกได้ว่าไม่ได้มีเข้ามากันบ่อยๆ ดังนั้นช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะต้องเหนื่อยอีกสักหน่อยนึง เพราะจะมีงานเข้ามาหาแบบบุฟเฟ่เลยค่ะ ให้หายใจเข้าออกเป็นงานกันเลยทีเดียว แต่ก็อย่าโหมงานหนักเกินไปนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย นอกจากนี้ถ้ามีเรื่องทะเลาะหรือคดีความกับใคร ก็ยังมีแนวโน้มที่จะชนะ ติดต่องานอะไรก็สำเร็จไปหมดเลยค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ชาวสิงห์มีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นรายได้ที่มาจากความพยายามในการทำงานของตัวเอง แต่ตัวเองก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายมากเช่นเดียวกัน ซึ่งจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับการซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ดังนั้นให้วางแผนการเงินให้ดีๆด้วยค่ะ ใครมีคู่แล้วขอให้ใจแข็งเข้าไว้นะคะ อย่าไปปล่อยให้หัวใจลอยไปตามลม เพราะถึงแม้ว่าคุณจะมีเจ้าของแล้ว แต่ก็จะยังมีคนเข้ามาหาอยู่ดี ขอเพียงแต่ยึดมั่นกับคนรัก ก็จะไม่มีใครมาทำอะไรกับความรักของเราได้ค่ะ สำหรับท่านไหนที่ยังโสดอยู่นะคะ เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่าโอกาสมาถึงแล้วนะคะ จะมีพ่อค้าแม่ขายมาขายขนมจีบให้หลายเจ้าเลยค่ะ เชิญเลือกซื้อได้เลย แอบกระซิบว่าถ้าใครชอบแนวผู้ใหญ่อบอุ่นจริงใจ นี่แหละค่ะคือจังหวะทองเลยนะคะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงปังกันหน่อยค่ะ แนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญถวายสังฆทานยา การทำบุญบริจาคกดเงินให้กับโรงพยาบาล อานิสงส์จะส่งผลให้ทุกท่านห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ